เวลามันจะมีข่าวใช่ไหมทิ้งลูกอะถ้าเป็นแต่ก่อนคือร้อยทั้งร้อยเลยแม่ใจยักษ์
ไม่มีใครถามถึงพ่อเลยนะ
ไม่มี
เราคิดว่าพอสิ่งมีชีวิตเนี้ยมันไปฝังอยู่ในร่างของผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายอ่ะเพราะฉะนั้นความผูกพันหรืออะไรเงี้ย
อ่า
หัวใจ
เออผู้หญิงบางคนที่
สมอง
สายใยใดๆ
ทุกอย่างอ่ะมันจะไปอยู่กับตัวผู้หญิง
เชื่อม คือมันไม่ใช่แค่ความผูกพันด้วยนะเพื่อนเพื่อนเราก็เคยมีที่แบบว่าลูกแบบหลุดไปคือคือเออมันหลุดไปโดยธรรมชาติคือเขารู้สึก
ธรรมชาติอืมอืม
guilty เว้ยถูก
มันคือสังคมที่กำลังจะบอกว่าผู้หญิงอ่ะไม่ควรทำแท้งด้วย
เพราะว่า เมนหลักๆของเราอ่ะก็คือเป็นแบบศาสนาพุทธซึ่งมันก็มีเรื่องของฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเวรกรรมอะไรอย่างนี้อยู่อีกเบิ้ลเข้าไปอีกแล้วในฐานะที่เป็นผู้หญิงที่จะไปบวชเรียนแก้กรรมก็ไม่ได้เอาอย่างบางคนที่เหมือนเวลาเขาทำผิดทำบาปอ่ะผู้ชายเขาก็ไปบวชเอาแล้วผู้หญิงทำไงอ่ะ
อืม อืม เวรกรรม อืม
บทพราหมณ์
แต่มันก็ไม่แบบ
อันนั้น
มันจะไม่ complete มันจะไม่ง่ายมันจะมีความยุ่งยากกว่า
ใช่ ใช
ในทุก่มิติไม่ได้
เข้าใจแล้วว่าไอ้ผีถึงเฮี้ยนผู้หญิง
จริงมันไม่มีที่ไปเว้ย
มันโดนกดมันโดนกดมันโดนกด
อืม